ทดสอบมีดด้ามบ้องนะครับ ของ สลาเมนะครับมนชัยงามเริงนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ คมกริบเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับยังคมกริบนะครับ